ເປີດກ່ອນຕິລະ ເຮັດຈັ່ງຊິແຖໄດ້.
ໂອ້ຍ.
<laughs> ອີພໍ່ລາວໄດ້ຂອງຫຼິ້ນອັນໃໝ່. <laughs> ເອົາຍັດເຂົ້າແຮງໆ ມັນບໍ່ເຈັບດອກ. ນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ມີວຽກກໍແຖໜວດເຈົ້າຂອງ. ຄັກບໍ່? ເປັນຈັ່ງໃດຄວາມຮູ້ສຶກ? <laughs> ໂອ້ ອີພໍ່ລາວດີໃຈແຮງ. <laughs> ໄດ້ບໍ່ ໄດ້ບໍ່? ເປັນຈັ່ງໃດ? ເບິ່ງ ນີ້ຈັ່ງຊີ້ໂລດ ຍັດເຂົ້ານີ້. ນີ້ ເອົາ ລອງເບິ່ງ. ຊັ້ນນະແມ່ ເອົາຄັກໆ ເອົາໃຫ້ມັນກ້ຽງໆ. <laughs> ເປັນຈັ່ງໃດ? ຄັກບໍ່?
ຄັກ.
ຄັກ. <laughs> ເອົາເປີດກ່ອນຕິລະ ເປີດກ່ອນຈັ່ງແຖ.
ອັນນີ້ກໍຊິແມ່ນປາເພຍ ຫຼືວ່າປາອີກ່ຳ ນ້ອງຊາຍເພິ່ນຊື້ມາກໍປະມານເກືອບໆ 2 ກິໂລນີ້ລະ. ປາຍັງສົດໆໃໝ່ໆ ກໍເລີຍວ່າຊິມາເຮັດກ້ອຍພັນກິນ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ເປັນເຈົ້າມືເດີ ດຽວນ້ອງຊາຍເພິ່ນຊິໂຊຝີມືໃນການເຮັດກ້ອຍພັນປາ. ປາກໍເປັນປາຈາກແມ່ນ້ຳຂອງ ປາຈາກທຳມະຊາດສົດໆໃໝ່ໆ. ເບິ່ງຈາກຊີ້ນປາກໍຮູ້ແລ້ວລະວ່າສົດສ່ຳໃດ. ເຈົ້າເບິ່ງຊີ້ນມັນງາມໆ. ສຳລັບກ້ອຍພັນປານີ້ກໍຊິກ້ອຍແບບດິບໆເດ້. ສຳລັບວິທີການ ແລະ ຂັ້ນຕອນໃນການເຮັດກໍບໍ່ຍາກດອກ. 2 ປີຫຼັງເນາະ ເຄີຍເຮັດກິນກັບນ້ອງສາວຢູ່ເດ້ ກ້ອຍພັນປານະ ກໍຖ່າຍຄລິບໄວ້ໃຫ້ເບິ່ງຢູ່. ດຽວມື້ນີ້ໃຫ້ນ້ອງຊາຍເພິ່ນເຮັດເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນເຮັດກັບເຂົ້າແຊບເດ້ນະ. ເພິ່ນກໍເລີຍວ່າ ເອື້ອຍ ດຽວເຮົາຊິໄປຊື້ປາ ແລ້ວກໍຊິມາເຮັດກ້ອຍພັນສູ່ກິນເດີ ວ່າຊັ້ນ. ກໍເລີຍວ່າ ອ່ະ เดี๋ยวให้น้องชายเฮ็ดก้อยพันปลาให้กินเบิ่ง หลังจากที่เฮาหลืบเอาตั้งแต่ซี้นปลาออกแล้ว เฮาก็สิมาซอยเป็นตอนเป็นตอนน้อยๆแบบนี้ ตามที่น้องชายเพิ่นเฮ็ดมานั่นแหละ ค่อยๆแซะเอาตั้งแต่ซี้นมันออก อยู่ลาวเขาเจ้าเอิ้นว่าหลืบ แต่ว่าอยู่หม่องอื่นบ่ฮู้ว่าเอิ้นว่าอิหยัง ส่วนว่ากระดูกหรือว่าก้างปลา เฮาก็เอามาต้ม ในการต้มปลานี่ก็บ่มีหยังยากเลย ต้มน้ำให้มันฟด หลังจากนั้นก็เอาเครื่องหอมลงไป หัวสิไค ใบขี้หูด หัวข่า แล้วก็ใส่แนวส้มนำเด้ ใส่มะเขือเล่นหรือว่าใส่มะเฟืองก็ได้ ปรุงรสก็บ่มีหยังหลายหรอก ใส่ตั้งแต่เกลือแล้วก็ผงชูรส ส่ำนั้นพอจบจ้า
เดี๋ยวให้อีพ่อซิมว่าแซ่บส่ำใด อ่ะ ซดเบิ่งโกโก้ โอ้ คักว่ะ
เบิ่งแต่คนซิมก็ฮู้แล้วว่าแซ่บ จะเบิ่งยกถ้วยซดเลย เป็นอิหยังที่การันตีว่าลาวหิวข้าวจ้า เฮ้ <laughs> เอ้า ก็เบิ่งจากลาวกินแหมล่ะ เป็นตาแซ่บคือหยังนี่ แต่ว่าข้อยว่าแล้วต้มปลามันก็บ่แซ่บปานนั้นหรอก คือสิแม่นลาวหิวนั่นล่ะไป เจ้าก็ว่าคือข้อยอยู่บ่ ข้อยว่าลาวหิวแท้ๆนี่ เบิ่งจากการกินแล้ว ยกถ้วยซดพะนะ สงสัยว่าหิวคักๆนี่ ก็แซ่บนั่นล่ะเนาะ จั่งซดเอาซดเอา อุ้ย บ่แซ่บไผสิซดโกกๆขนาดนี้ สำหรับก้อยปลานี่ขาดบ่ได้ก็คือบักนาวสดๆส้มๆเด้ เพราะว่าเฮาสิเอามาแช่ใส่กับซี้นปลา หรือว่าเอือบใส่กับซี้นปลานั่นเอง เพื่อให้ซี้นปลานี่มันสิแข็งขึ้นเด้ จากที่มันแหลวๆอยู่นี่ไปถืกกับน้ำบักนาวส้มๆนี่ ซี้นปลามันก็สิแข็งขึ้นโลดเด้ จักหน่อยว่าสิว่า ห้วย เว้าแล้วว่าแข็งขึ้น มันบ่ส่ำหินพู้นบ่ โอ้ย มันก็บ่ปานนั้นเนาะ เห็นว่าก็ได้ <laughs> ถ้าไปแข็งปานหินมันก็กินบ่ได้ล่ะเนาะ ก็แข็งส่ำเนื้อปลานั่นล่ะจ้า หลังจากที่เฮาคั้นซี้นปลาเข้ากับน้ำบักนาวแล้ว เฮาก็แช่ไว้จักคราวหนึ่ง จากนั้นเฮาก็มาคั้นหรือว่าบีบเอาน้ำบักนาวออกจากซี้นปลา น้ำบักนาวนี่บ่ได้ถิ่มเด้ ที่เฮาคั้นออกจากซี้นปลา เฮาก็สิเอามาเฮ็ดแจ่วส้มนั่นเอง ทีเด็ดมันอยู่หม่องนี่ล่ะจ้า หม่องแจ่วส้มนี่ล่ะ ก็คือเฮาบีบเอาน้ำบักนาวออกจากซี้นปลาที่เฮาหมักไว้หั้นนะ ไปเฮ็ดแจ่วส้มเพื่อที่จะกินกับก้อยพันปลานั่นเอง ต้องบีบให้น้ำมันออกมันเบิดเด้ จนให้ซี้นปลามันพองๆ หรือว่าซี้นปลามันแห้งๆหั้นนะ อันนี้ก็สิแม่นงาคั่ว สำหรับงาคั่วนี่ก็แม่นส่วนประกอบหนึ่งของการเฮ็ดก้อยพันปลาเด้ ขาดบ่ได้คือกัน ก้อยพันปลานี่ต้องมีงาคั่ว คันบ่มีงาคั่วนี่ก็คือว่าก็บ่มีงาคั่วนั่นล่ะเนาะ มาฮอดขั้นตอนสุดท้ายของการเฮ็ดก้อยพันปลา นั่นก็คือเอาพวกหัวสิไค หัวปลีที่เฮาซอยเรียบร้อย แล้วก็มีผักหอมบั่ว แล้วก็ผักหอมป่น หรือว่าผักหอมลาบ ลงไปผสมกับซี้นปลา และขาดบ่ได้ก็คือ ขางัวคั่วงา เฮ้ <laughs> ก็คือเอางาที่เฮาคั่วไปตำให้มันมุ่นๆ ก่อน หลังจากนั้นก็เอามาผสมใส่กับซี้นปลา มันสิเฮ็ดให้ก้อยของเฮาหอมแซ่บ แล้วก็คนทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ากัน ส่ำนี้ก็แล้วเรียบร้อยสำหรับก้อยพันปลา หรือว่าก้อยปลาพันนั่นเอง หลังจากที่ก้อยปลาแล้วแล้ว เฮาก็สิมาเฮ็ดแจ่วเด้บัดนี้ กินกับก้อยพันปลาของเฮา แจ่วก็คือน้ำบักนาวที่เฮาคั้นออกจากซี้นปลานั่นล่ะ เอามาต้มแล้วก็ปรุงรสชาติโดยการเอาปลาแดก แป้งนัว แล้วก็พริกขั่วลงไป ปรุงรสให้มันนัวพอดี แล้วก็ปรุงมากินได้เลย ก็ถือว่าเป็นอันแล้วเรียบร้อยสำหรับก้อยปลาพันหรือว่าก้อยพันปลาของเฮา มาเด้อ มาเด้อ กินก้อยปลาพันนำกัน คันอยู่ทางประเทศไทยแบบนี้เขาเจ้าก็สิเอิ้นว่าเมี่ยงนั่นล่ะจ้า เมี่ยงปลาพัน เมี่ยงปลาเผา อิหยังประมาณนี้ เพราะว่าลักษณะมันก็คล้ายๆ คือกันกับปลาเผานั่นล่ะ แล้วก็เอามาเฮ็ดเมี่ยงพัน ประมาณนั้นจ้า